สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้ว
ในสหาย
สายแดก
เออเราอะไรขนาดนั้นอะ
วันนี้จะไปกินอะไรกันดีจะไปกินอะไรกันดีจะไปกินอะไรกันดี
ข้าวมันไก่
อร่อยวะ
อร่อยดิไม่อร่อยจะพาไปทำไมเออ
เอออยากไปแล้ว แต่วันนี้อยากไปแบบไม่ธรรมดา
ไปเลยไหมไปยังไง ไปยังไงอะ
ว้าไปลอง
อ้าวอีดอกอยู่ที่เดิม
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ทำไม หนึ
หนึ่งสอง
่งสองสาม
อ้าว
เอา
คีสักหน่อยอะคีสักหน่อยอะเฮ้ยมันไม่ใช่
เออหน่อย
คือจะไปร้านข้าวมันไก่ทำไมมาโผล่ในห้องน้ำ
เออข้าวมันไก่มาเอาใหม่ใหม่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เอสเปรสโซ่ปาโต้ แล้วนี่เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ร้านข้าวมันไก่เฮียควรค่ะ
ใช่
คือแบบว่าร้านเนี้ยเมนูเยอะมากแล้วก็อร่อยทุกอย่างแต่ว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้างนั้น
ไปชิมกันดีกว่าไปค่ะ
เลยดีกว่า
ป้าคะขออะไรที่แบบเด็ดๆหน่อยค่ะ
จัดไปเลยนี่ค่ะ
จัดไปค่ะ
ค่ะ
รู้ป้าทำไมถึงมาร้านนี้
ทำไมหรอ
โอ้น้ำจิ้มมันเด็ดมา
โอ้ยจริงป่ะไหนมึงลองชิมดิอะ
ก อ่ะมึงต้องลองชิมสิกูแบบบอกแล้วน้ำจิ้มเอยเกินไป
เอา สักช้อน เอาสักช้อนเลย
รอข้าวมันไก่มาก่อนสิเออที่
อ๋อ อ๋อเหรอ
นี่ค่ะมาแล้วคือแบบหิวมากเลยใช่ไหมสั่งมา 5 จานขนาดเนี้ย
หิวแบบสั่งแบบจะหมดไหม
หมดต้องหมด
ต้องหมดเพราะว่ามันอร่อย
เออแล้วเนี่ยน่ากินมากฉันสั่งไอ้นี่มา
นี้จานแรก
ข้าวมันหมูกรอบ
ใช่ ดูดิแบบ
ย
นี่ให้กล้องทางนี้ดู
มันละมุนมากจริง อันนี้ดีกว่าทีเด็ด
อันนี้ ที่เด็ดข้าวมันไก่
ทีเด็ดบ้านโป่งใช่
แบบว่ามันดูดิมันไม่เหมือนร้านอื่นอะร้านอื่นมันจะแบบแบนๆใช่ปะร้านนี้แบบไก่เยอะมากไม่เชื่อดู
ฉ่ำมากจริงไก่ฉ่ำมาก
โอเค นี่ต่อไปเป็นอะไรแนะนำซิ
ต่อไปนะคะก็เป็น
อันนี้
ข้าวหมูกรอบแล้วก็มีไก่ต้มด้วยก็คือแบบเป็นข้าวมันหมูกรอบไก่ต้มนั่นเองคือแบบว่า
ใช่
บอกเลยว่าใครได้กินแล้วต้อง รู้แน่นอนว่ามันเด็ดแล้วแบบว่า ทีเด็ดของน้ำจิ้มที่เนี่ยแบบว่าจะมีพริกกับขิงให้เติมเข้าไปในน้ำจิ้มด้วย
นี่
แล้วแบบใครที่เน้นกินเผ็ดขอเติมพริกได้ตลอดเลยป้าไม่ว่าจริงๆแล้วแบบ
ใจดีสุด
ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วอะ
เออกินเถอะ
อยากกินอะกินกันก่อนดีกว่า อืมคือน้ำซุปที่นี่กลมกล่อมมากอ่ะ
เออ อร่อยอร่อยจริง
อร่อยปกติแบบจะมีแต่รสเค็มๆใช่ไหมแต่อันนี้แบบมีความแบบหอมในตัวแล้วคือแบบ หอมจริงแล้วก็อร่อย
หอมแบบ เออหอมอะไรก็ไม่รู้
อืมแต่อร่อยอ่ะพูดเลย อืม เด็ดมากเดี๋ยวเรามาลอง
มา ลองไก่บ้าง
ไอ้นี่กันดีกว่าต้องใส่น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้ม อืม คือข้าวอ่ะ
ไปช่วย
นุ่มแล้วอร่อยมากแล้วคือน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มไก่ก็เด็ดน้ำจิ้มแบบที่ราดหมูอย่างเงี้ย แบบหมูอ่ะคือ หมูจะมีความนุ่มแบบไม่เหนียวอ่ะคือแล้วละมุนมากคือแบบว่าจานเนี้ยเอาไป10 คะแนน perfect มาก
และที่เด็ดของที่นี่นะก็คือน้ำจิ้มมันแบบรสชาติกลมกล่อมอร่อยเข้ากับไก่มาก ใช่แล้วก็แบบมีเครื่องอยู่ในนี้แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริง แล้วข้าวมันที่นี่นะแบบมันไม่มันมากมันไม่เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาลองให้ได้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  ใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยจริงดูจากสีหน้า
จะหมดแล้ว
จานนี้ไม่ต้องล้างนะคว่ำเลย สะอาดขนาดนี้
โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะท่านผู้ชมคือแบบว่า
ดูพุง แบบว่า อิ่มจริงอิ่มจริงอิ่มจริง
อร่อยด้วย
ใช่
คือแบบกินไปไม่เบื่อเลยแบบว่าคือถ้ายังไม่อิ่มนะจะสั่งอีกจานพูดเลย
เออ แล้วหมูกรอบแบบแม่งกรอบจริงกรอบแบบแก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 บ
กรอบจริง ถ้าสมมติจะมาที่เนี่ยต้องมายังไง
นั่งรถเมล์สาย70
แล้วก็24
24 24ในสาวรีน่าจะมีมาง่ายๆเลย
อืม อยู่ ใช่อยู่ในซอยสามัคคีนะถ้าใครหาไม่เจอให้ดู
สามัคคี63
ใช่ ถ้าหาใครหาไม่เจอให้ดูหมู่บ้านตรงข้ามไว้ที่หมู่บ้าน
ใช่บ้านประชาชื่น
ป้ายสีเขียวๆใหญ่ๆเลยใครหาไม่เจอก็ตาบอดแล้วจริงๆแบบว่างูฉกอ่ะเอาจริงๆเออ
เปิดไอ้นี่ก็ได้ map อะ Google
อืม
Map
ใช่
มาได้แน่นอน
ป้าคะถ้าสมมติจะมาที่นี่คือแบบว่าเปิดกี่โมงเวลาไหนบ้างอะไรยังไงท่านผู้ชมจะได้มาถูกค่ะ
ค่ะ เปิด6 โมงเช้าถึงบ่าย 2ค่ะ
ทุกวันเลยไหมคะหรือว่า
ทุกวันค่ะ
ต้องมาก่อนเที่ยงนะนี่ยังไม่เที่ยง่จะหมดแล้วเนี่ย
ใช อย่าลืมพบกับพวกเรา
อย่าลืมพบกับพวกเรา
สหายสายแดก